ไปตรงหญ้าหน่อย
ไอ้โจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวัง
มึงสูงสูงก่อนก็ได้
มองไม่
คุณ
สูงมันไป
เห็น
เอ้ย
ไกลแล้วมองไม่ชัด
เออ
ง
ไปั้ไกลแล้วมองไม่เห็น
นไปยืนงั้นงั้นเดินเดินไปเดินไปเดินไปเออ เดินไปอยู่ตำแหน่งพี่พี่เขาตะกี้อะ
ลง เล่นบนหญ้าแบบสบายใจกว่าเยอะ ติ๊กตอกติ๊กตอก
นี่ที่ฝึกผมนะเนี่ยตรงเนี้ย
หืม
หญ้ากอเนี้ย
ทำไมพี่
อ้าวผมมาฝึก
อ๋อตอนลงนะ
ดอนทาง
ลงนี่ก็ไม่เป็นไรหรอ สบายหยิบขึ้นมาปัดปัดหญ้า
จริงๆก็เมนชาร์ป
ตัดโท ตัดโททันนะก็สบายแล้ว
จริงๆก็เมนชาร์ปคด เออมั่วมั่ว มั่วมั่วไม่เป็นก็อย่าพยายามเลย ของจริงนะโว้ย
เฮ้ยในซิมมันยังทำได้เลยมันก็ทำได้เหมือนกัน พี่ปิ๊กผมเห็นเขาซื้ออะไรมาเต็มเลย
อะไร
ปลาเปอร์หาอะไรเต็มเลย
ก็ซื้อมาทำกินกันอย่างนี้
หรอ
เออ
เป็นถังเลยนะ
เออปลาเนี่ยเขาไปจับมา
หรอ
ไม่บอก
จริงดิ จับ เลย เห็นแล้วตกใจเอามาทำอะไรวะ มาเล่นฮอนึกว่ามาเลี้ยงโตจีน
อุ้ยไม่เห็นอาทิตย์ที่แล้วเต็มไปหมดเลยกับข้าว
หรอกินกันมาเลย
อือหือ
ก็ขอว่าเนี่ยเงินบริจาคเราอะไร
แต่ยุงเยอะอ้าว
เอ้า เย้
ตาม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  This is helicopter
ไอ้ห่าเอ้ยไปได้ยังไงเนี่ย
มีน้ำเปล่าวะ
ไม่มี
ไม่มีอะไรพังหรอก
โอ้สบาย
โทรทัน
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เอาแบตออกก่อนดิพี่
เบสไม่เป็นไรโอ้ยไม่เป็นไรหรอกเงี้ย
ไม่เป็นไรมันลงยาก
เออสปินก็อย่างมากก็ spindle แล้ววะ
กูไม่เป็นไรลงยาก กูรอด เอาถอดแบตให้หน่อยน้อง
เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์ สาม ดี ไหนลองกลางดิ
โอ้ยกลางโอ้โหพี่ขันเนี่ยโคตรแน่นเลย
ลิงก์หลุดป่ะ ปรับออกมาแล้วนะเนี่ย
ทำไมขันแน่นอย่างนั้น
อืมโคตรแน่นเลย โอ้ยไม่มีอะไรรูดบินต่อได้ กลางใบบินโอ้ยนี่รูด
อ้าว main
รูดบนบนล่างเลย
main gear รูด
บนล่างเลย
ตัดโฮไม่ทันเมื่อกี้นี้ มันปี๊ดลงไปนิด
ถอดของผมไหมถอดของผมไหม
ไม่เป็นไรพี่มี
ใบไม่หลังไม่เป็นไร
ใบหลังไม่เป็นไร
โอ้ยนี่นิดหน่อยเสียหายนิดเดียว
อันนี้ถือว่าเสียหายน้อย
main gear รูด
โอ้ยถุงใบเดียวไม่พอเว้ยพี่
เฮ้ยนี่เสียปิ๊กนี่
นี่ก่อนเดี๋ยวก่อน
เปลี่ยนแล้วบินต่อได้
เดี๋ยวก่อน
ดู servo หน่อย
ดูว่า servo ไอ้นี่ไหม
โหยังพี่ผมละกลัวเหมือนวันนั้นจังเลย
คนละ
กลัวมันดิ้นมัน
rudder ไม่เป็นไร ดูว่าฝืดๆหน่อยปะเลื่อนใช่ไหม พอดูหลังมันฝืดๆ
จับใบให้ดีกันพี่
ขันกันจะแน่นขนาดนั้นเลย
ขันแน่น
โอเคไม่เป็นไร
แน่น
มันเป็นอยู่โหมด
ไร
heading lock โอเค
ลงหญ้า
ลงยาก
อย่างน้อยเบรกก็เหลือ
หูเหลือทุกอย่างที่ปิ๊ก
ยกเว้นเมน
main gear ตัดโทรไม่ทันยังเมื่อกี้
ตัดไม่ทันลงไปก่อน
คงคงทัน
<laughs> ลงไปก่อนแล้วค่อยตัดเนี่ย
เฮ้ยรถ
คงทันแล้วมั้ง
รถรถสติ๊กก็พอแล้ว
ยอดหญ้า
รถ stick อะไร idle อยู่
ไอเดินอยู่
ไอเดนอยู่ยอดหญ้าพันนั้น
โอเคถือว่าโอเคถือว่าประสบความสำเร็จในการ flip ครั้งแรก
เย้ เสียหายนิดหน่อยครับ main gear สี่ร้อยยี่สิบ
มันไม่น่าเอาเมียมา
<laughs> main gear เฮียอะไรโคตรแพงเลยบริษัทนี้
เลยว่ะ